นี่ตลาดนัด อามอง ของกินเพียบ ไปที่ตาม เป็นจังได้เด้ ปีใหม่ เออ ร้านนี้เยอะกับข้าเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เยอะกับข้า
เนี่ยผัก
ก็นี่ให้ภาคเยอะกับข้าเนี่ย
โอ้ผักก็เป็นอะไร
เออใส่กรอก
นี่
ตะดิน
นี่นี่สนองเงี้ยข้างคลังไง
ใหญ่วะ
นี่ติดใจ
โอ้ของกินเพียบเลย วันนี้มากี่ร้อย วันนี้มากี่ร้อยกี่พัน
มุย
หกร้อย
มุยเปิ้ล
โอ้หกพัน สวัสดีครับ นี่นี่ก็ผักกินผักเยอะเลยครับ
สิบบาทเลยจ้ะ
พระเวนนี่ปลูกเองไหมพระเวน
ผักเวนปลูกค่ะ
โอ้พระเวนก็ปลูกเอง
เพื่อนที่หรือบอกใจกับใจ
หน่วยเพื่อนที่บอกใจมันเรา
กระหม่อมกระใจใจ
โอ้รัวยา
เรียกไอ้
บกระหม่อมกระใจใจ
เรียกไอ้นะ ใจเลยเรียกไอ้นะ
โอ้ขนมอินทผลัม
โอ้
นี่เจียว
มียังหรอ
หน้า เมียนเฮ้ยคนจังหวะ
ไม่ใช่ทำเมียนเฮ้ยก็เมียนนะ
แม่ค้าเอ้ยได้เปิดจ้ะ แม่ค้าเอ้ยได้เปิดเลย
โน่ได้เป็นเมียนปีใบทองละลุยน้องอยู่ชื่อละมวยโคตร
น่าเคยซื้อใช่จังว่าตราค
เมียนเต้นี่มัดเฮ้ยนี่มัดตีมัดเฮ้ย
ไม่มีน้ำมันหลากเยอะแยะ
โอ้เสียดาย
ตื้อจังนะเวียมเดี๋ยวตัวอุ้มเราดิ
การสงสัย
หมดแล้ว ปลาจังหวะไม่มีแล้วครับ
ไม่นอนจ้ะไม่นอน
ครับปลาจังหวะไม่มีแล้ว
ปลาซิวรอ คือการโตไอ้มันมีเยอะ
มาได้ทำบุญด้วยกัน โอเค
ทำหน้าให้มันๆหน่อยครับ
หน้ามันมันเลย
ทำหน้าให้มันๆหน่อยทอดอ่ะ
มันได้ไงเยิ้มหมดแล้วนี่ เยิ้มน้ำมันเนี่ย มันไม่รู้จะมันยังไงแล้วเนี่ย
อยู่กับน้ำมันนะไม่ไม่มันเลยอ่ะ ของกินนี่ฮะเพียบเพียบเลยของกิน อันนี้อันนี้มันเกิน อันนี้มันครับนี่มัน
ไข่ เอ้ามาอยู่นู่นบ่
ดีครับ
คนมีเงินน่ะมาต่อ